เป็นอะไรน้อแต่ มาเยี่ยมยามกระแต มื้อนี้อากาศมันสิบ่หนาวปานใด อากาศประมาณ90ดีกรีพุ่นน่ะ เป็นอะไรน้อหมอกระแตพี่น้องอะ มาซอกกินหยังวะ ที่ตัวดำๆ ไปแล้ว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  ใกล้ๆโอ้ มาอย่างนอน มันคือหมู่อะหมอน่ะ <laughs> เอาเอาเอา พุ่น ตาด่างๆว่ะหมอนี่ ตัวดำตาด่างๆมันคือหมู่เว้ยหมอนี่ ต่างหมู่อะ โอ้สงสัยพิการหมอน่ะ เป็นอะไรวะ ฮะ โอ้สงสัยเป็นพยาธิหมอ ตาม โอ้เป็นพยาธิครับหมอ ไปซะตึง หาหมอไป โอ้หมอ หมอนี่แดงหมอนี่ดำ มาแล้วหมอตัวดอนๆมาแล้วมาแล้ว พุ่นหมอดอนๆอยู่พุ่น มาแล้วมาแล้ว โอ้มันจะมาไล่ตัวดำบ่เนาะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว สงสัยอยากกินหมาก บ่ได้เอา พี่นัดไปมัน ในบักทั่วดินน่ะหมอมักหลายหมอน่ะ ย่อยๆๆไปเอาเอา โอ้หมอนี่งามเด้อหมอนี่เด้อ กระแตหมอนี่งาม โอ้หางามขนาด นะ โอ้โห งามหลายหางหมอ เอามาแล้ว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  คนไล่กันอยู่ก็มี ต้นไม้ไล่กันแต่ต้นไม้ โอ้ โอ้ ใบไม้ก็หล่นหมดเลยพี่น้องเอ้ยสโนว์ตกวันหนึ่งหิมะตกวันหนึ่งเต็มหมด ตาย หาย่างเล่นก็มันอากาศดี หาย่างเล่นแถว park มื้อนี้เลิกงานแต่2 โมง1 โมงครึ่ง หาย่างเล่น มันเป็นตัวดำๆนะแถวนั้น น่ะไล่กัน นี่แต่มันดำๆอยู่แถวนั้น มันเอา นี่ตัวดำๆ นี่หนังน้องหมอเนี่ย อาสะสมแต่ น่าเดิม ใกล้ฮอดคริสต์มาสแล้วพี่น้องเขาเจ้าก็มาเอาดอกไฟมาเออยู่แถวนี้ ยามกลางคืนเขาสิเปิดสวยงาม นี่มัน หากินแล้วหมอกะ หาหมังไม้มาสะสมเนี่ย พุ่นมาแล้วมาแล้วเอาไล่กันแล้วมันสองตัว โอ้ โอ้ น้องตัวดอนๆนี่งาม โอ้มันเป็นยังไงมัน โอ้หูดอน กูดอนเนี่ยมัน โอ้ มันงามไหมหูดอนเนาะ นะไปแล้ว กินยังเนาะ โอ้ไปเลยพวกนั้นแล้วโอ้ โอ้ก็แต่ลายเด้อพี่น้องอยู่นี่นะ อยู่เมืองลาวเด้เนาะ จับไปปิ้งรถอยู่เมืองลาว สองตัวมีอย่างตัวดอนๆในงาม มันดอนๆในงาม ก็ไปไกลมอก แลนนี้นะก็ไกล เราในตัวดินมา ในตัวดินเนี่ยมักหลาย กินแก๊บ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 เลยมั้ง โอ้งามงามงาม ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปตีอีกแล้ว โอ้ แล้ว น้อยๆมันนะ โอ้ครับครับครับ ใส่รถไฟมานั่งแมงมัง Fast Trainway โอ้ลายเลย โอ้ไปอีกแล้วโอ้ โอ้ โอ้ไปแล้วมัน แถวนี้งาม วอเตอร์ลู วอเตอร์ลู park คนมีโอกาสได้มาย่างลิ้นมัน มันบ่หนาวบ่ได้ มันเก่าดีกี้ โอ้ก็เห็นใหม่บ่แถวนี้งามล่ะ โอ้ครับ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  เป็ดก็หลายเด้อพี่น้องอยู่นี่ Canadian Geese เป็ดอันนี้หลายเป็ดอันนั้น ก็บ่บินว่าไปเศร้าวะ เต็ม อ๋อ อยู่เอเชียบ่มีเด้อเป็ดแบบนี้เด้อ มีแต่แถวยุโรป ยุโรปนอร์ทอเมริกา มีเป็ดประเภทนี้ ถ้ากินยาแล้วมันก็ บางทีมาตกมาบ่กินได้หยัง ที่มาตกก็บินไปบ่อนหนึ่งนี่สิมันส่ง เป็ดอะ มันย่างเล่นพี่น้องเอ้ย หาย่างเล่น เขาเฮ็ดใหม่เบิดงามหลาย ต้นบ่ได้มาเที่ยวซะนะ โอ้ เต็มเลย หากินกินพระกิน บ่ไข่บ่ ไก่จับมาต้มกิน เต็มบ่ โอ้ บ่ได้มา เล่นเทื่อนี้แต่ดนละ บ่ได้มายาม บ่ได้มาย่างเล่น ก็สิงาม วอเตอร์ลูพี่น้องเอ้ย เจ้ามันดอนงามเด้อ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ อะไร กระแตพี่น้อง โอ้ ตัวดอนๆเนี่ยงาม อ่ะ กินยังวะหมด ไล่กันเลยบุ โอ้ โอ้ หลายอีหลีเถอะ ไฟ บ่ได้มาถ่าย ดอกไฟคริสต์มาส ยามแลงสิงาม โอ้กินอย่างน้องมันตัวนั้นดอก แต่ละ โอ้ โอ้